ทุกคนดูสภาพพลอยสิโคตรทุเรศเลยอะ พลอย แกจะทำอะไรของแกเนี่ย
พวกแกอย่าเข้ามาเลยนะ ฉันบอกให้หยุดไง
แกทำบ้าอะไรเนี่ยลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ใช่พลอยแกเป็นอะไรของแกเนี่ย
แกถามว่าฉันเป็นอะไรหรอ พวกแกน่าจะรู้ดีนะว่าฉันเป็นแบบนี้เพราะอะไรอะ
พลอยแต่พวกเราก็แค่ล้อเล่นเองนะ ลงมาก่อนเร็ว
ล้อเล่นเหรอ แบบนี้เหรอที่แกบอกว่าล้อเล่นอะ
สุขสันต์วันเกิดนะพลอย
ขอบคุณพวกแกมากๆเลยนะ
อธิษฐานสิเร็ว ทุกคนดูสภาพพลอยสิโคตรทุเรศเลยอะ
นี่พวกแกทำเกินไปปะ
แค่เราเล่นแค่เนี้ยไม่ได้เลยหรือไง
ใช่ใช่พวกฉันจัดงานวันเกิดให้อ่ะล้อเล่นแค่นี้ไม่ได้หรือไง
ใช่ก็แค่ล้อเล่นขำๆเองอะ แก นี่ก็หมดเวลาพักเที่ยงละ พลอยพลอย ตื่นได้แล้วหมดเวลาพักเที่ยงแล้วเนี่ย
พลอย เมื่อคืนหนักไปหน่อยเหรอ น้ำลายไหลยาวเป็นวาเชียว
หมู
นี่แกถ่ายรูปฉันแล้วก็ลงกลุ่มเลยเหรอ
ก็แค่ล้อเล่นน่ะ นี่ฉันยังไม่ได้ไปโพสต์หน้าเฟซเลยนะ ฉันแค่ส่งให้เพื่อนๆดูเองอะ ดูสิ เพื่อนๆหัวเราะมีความสุขกันใหญ่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ พลอยกินขนมอะไรอยู่หรอ ขอกินบ้างสิ
ได้สิ
ทำไมพลอยกินขนมทุกวันไม่เห็นอ้วนขึ้นเลย พลอยเธออ้วนขึ้นนะเนี่ยรู้ไหม ขนมเนี่ยฉันกินเองเธอจะได้ไม่อ้วนไง
ฉันให้เธอกินขนมด้วยเธอยังมาพูดกับฉันแบบนี้อีก
พลอยเป็นอะไรมากปะเนี่ยฉันแค่ล้อเล่นเองจริงจังอยู่ได้
น้ำที่สั่งได้แล้วครับ
เธอได้ข่าวบ้างหรือเปล่าว่าพลอยเนี่ยเขาแอบชอบเธอมาตั้งนานแล้วนะ พลอยเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งเลยนะเธอ แต่ว่าเวลามาทำงานเนี่ยมาสายเกือบทุกวันเลยอะแล้วยังไม่พอนะชอบแอบหลับเวลางานด้วย แล้วเวลาหลับนะ น้ำลายยืดเป็นวาเลยอะพวกแก
โม นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย
ยังไม่พอนะแก ก่อนจะมาที่เนี่ยพลอยอ่ะอาบน้ำมาตั้งไม่รู้กี่รอบแล้ว พลอยอ่ะเป็นคนที่ไม่ชอบอาบน้ำ
ใช่ใช่ขนาดสูทที่ใส่อ่ะยังยืมฉันเลย อย่าลืมซักมาคืนด้วยล่ะ
ไม่สนใจหรอกแก
เนี่ยเหรอที่บอกว่าแค่ล้อเล่นอะ แกบอกว่ามันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นเหรอ
พลอย พวกเราก็แค่ล้อเล่นกันจริงๆนะ แกอย่าเอาไปใส่ใจสิ
ใช่ใช่แกอย่าใส่ใจเลยนะ
ใช่พลอย พวกเราอ่ะก็แค่ล้อเล่นแกขำๆเองนะ
ดี งั้นครั้งเนี้ย ฉันขอล้อเล่นแกบ้างแล้วกันนะ